ปล่อยให้มันหายไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนะ ปล่อยให้มันหายไปเชื่อผมสิ ดี ดีนะ มาแล้วค่ะอ่านะมาแล้วจริงๆ ถ้าเสียงหายต้องปล่อยให้หายไปนี่เรื่องจริงนะเออนะ เร็ว เจ้าทั้งหลายกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามน้องดาวแชร์ยัง ดาวแชร์ยังดาวแชร์ยังดาวแชร์ยังดาวแชร์แล้วไหนของขวัญมาหนึ่งดอกกุหลาบไหนน้องดาวถามอะไรตอนนี้ สามีที่เพิ่งเลิกกันไปคิดยังไงกับเราไพ่บอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินอะไรแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรคุณก็ลองไปคุยกับเขาดูสิไพ่บอกตอนนี้เขายังไม่ได้คิดอะไรร้ายนะ มีอะไรเขาไปคุยกันไพ่บอกคุยกันได้ เขาอยากจะปรับความเข้าใจอาจจะคุยกันได้เพราะไพ่เป็นเป็นไพ่กลางๆไม่เสียหายอะไรนะ นะคุณดาว มิวนิก คนคุย ลงเพลงถึง